ฮัลโหล ว่า อ๋อ ซองที่สองก่อนวันหวยออกอะค่ะน้องขาเดี๋ยว อ่าซองที่สองเดี๋ยวป้าวันค่อยส่งให้นะคะถ้าเขาถ้าเขาส่งมาเนี่ยเดี๋ยวป้าวันต้อง อ่าทำเอามาเทียบกับสามสิบอ่าสูตรสามสิบสองของป้าวันก่อนเนาะ ว่าเขาชนกันไหมอะไรกันไหมเพราะว่าเราจะเน้นเลขวิ่งอะนะคะ ค่ะ อ๋อป้าจำได้ค่ะว่าน้องอยู่ในกลุ่มรัฐบาลจำได้จำได้ ค่ะ เนาะก่อนหวยออกก็ประมาณถ้าเขาส่งมาเช้าประมาณสองทุ่มหรือ สามทุ่ม ประมาณนะประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเดี๋ยวป้าวันก็ส่งลงในกลุ่มเลยค่ะก็จะอย่างนี้ทุกงวดอะ ค่ะ ค่ะ ก็จะวิ่งจะอะไรก็ ปกประวันก็รอซองที่สองค่ะเพราะว่าเล็กวิ่งมันไม่อั้นเนาะวิ่งมันไม่อั้น ก็รอซองซองไทยเลซองที่สองก่อนเนาะ คือเขาจะส่งมาตัวเดียว อ๋อป้าวันนึกว่าน้องที่อยู่ในกลุ่มอ๋อนี่เป็นเพื่อนกันเหรอคะ แล้วน้องอยู่ในกลุ่มหรือยังคะเข้ากลุ่มหรือยังคะ อ๋อ ออกมาสอบถามป้าวันค่ะน้องอ่า โอนเสร็จแล้วก็แจ้งสลิปลงในกลุ่มเลยนะคะน้องมีไลน์แล้วใช่ไหมคะ อ๋อเพื่อนให้ไลน์แล้วใช่ไหม ค่ะ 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 น้องโอนเสร็จแล้วน้องก็แจ้งสลิปมาเนาะเดี๋ยวป้าวันอ่าตอนนี้ป้าวันอัดคลิปอยู่ค่ะป้าวันอัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าวันไปรับค่ะนะคะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน อ่า ก็มาพบมาเจอกับช่องนอยพานอยลาวพารวย ห้าเซียนอีสานพารวย เช่นเคยนะคะ ก็เป็นช่องใหม่เนาะ ชื่นชอบผลงานก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ นี่ป้าวันก็อันนี้จะเป็นสูตรของป้าวันเองนะคะ ป้าวันจะมาวางหลักร้อยให้ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีสามสูตรเนาะ ก็จะมาวางหลักร้อยให้ หลักร้อยของป้าวันก็จะมีอยู่ที่อ่ามีอยู่สี่ตัวนะคะสี่ตัวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าวันค่อยบอกเนาะ ว่าร้อยป้าวันเนี่ยเขามาได้เลขอะไรมั่ง แต่ส่วนมากหลักร้อยของป้าวันนี่นะคะ จะมาร้อยแล้วก็มาสิบค่ะ แต่ถ้างวดไหนถ้าหลักร้อยหลุดเนี่ยเขาก็จะมาสิบหน่วยนะคะร้อยชุดนี้คือซึ่งจะแม่นยำมากนะคะ จะแม่นยำมากค่ะร้อยชุดนี้ ก็เป็นสูตรที่ป้าวันทำลงในกลุ่มอยู่ค่ะ ก็เอามาแบ่งปันให้ค่ะ เหมือนน้องๆบางทีน้องๆมีอ่าสองตัวเด็ดแล้วน้องไม่รู้จะเอาร้อยที่ไหนใส่ก็นี่เลยค่ะ ก็แค่สี่หลักเองเนาะหลักร้อย มาทุกงวดค่ะ มาทุกงวด อันนี้ก็จะเป็นสูตรส่วนตัวของป้าวันนะคะ เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ อ่า จะมาร้อยหนึ่งตัวสิบหนึ่งตัวนะคะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าป้าวันใช้อยู่นะคะป้าวันใช้อยู่ค่ะ ร้อยหลักนี้เนาะ ถ้าเขาหลุดหลักร้อยเขาก็จะมาสิบหน่วยค่ะ ชุดนี้ซึ่งค่อนข้างที่แม่นยำอ่ะ คือเข้าติดต่อกันมาประมาณสาม สามปีแล้วค่ะ ยังไม่หลุด ก็มี มีหลุดงวดก่อนนู้นก็ อ่า เขามาด้วยกันสองตัว ร้อยหลุดค่ะ อ่า ก็มาสิบหน่วยเนาะ สองตัว งวดก่อนนู้น ถ้าเขาหลุดไปแล้วเงี้ย เขาก็จะกลับมาต่องวดที่แล้วนี่ก็ อ่า ได้สี่เนาะ ได้สี่ สี่ ก็บนก็มาสี่ สี่ สี่อ่ะเนาะ ร้อยหนึ่ง สิบหนึ่ง นะคะ เอาแคปค่ะ ป้าวันจะไปละ เดี๋ยวป้าวันจะมาลง อ่า ไอ้นี้ให้อีก สิบบนค่ะ สิบบนเนาะ เดี๋ยวจะมาลงสิบบนให้ พรุ่งนี้ป้าวันค่อยลง อ่า อ่า สามตัวล่างให้นะคะ เลขสามตัวล่างให้ ก็จะมาหนึ่งตัว ก็ทุกอย่างอ่ะ จะ จะมาหนึ่งตัวทั้งนั้นนะคะ ค่ะ ก็ป้าวันคงจบคลิปแค่นี้กันนะคะ น้องๆชื่นชอบ หลักร้อยป้าวันก็จัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ